สวัสดีจ้า สวัสดีสุผู้สุคน สวัสดีคือเก่าคือเดิม บ่ไปไสดอก ก็สวัสดีวนเวียนอยู่นี่ล่ะว่าก็จวดขึ้นจวดได้คือเก่า มื้อนี้วันอั่นพระเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้วันพระก็จวดได้คือเก่า เป็นหยังสิจวดบ่ได้ อื้อ มันคาหยัง <laughs> แม่นบ่ อือ ก็เบิ่งเอาเนาะ นำหน้าอั่นคนขี้โกง นำหน้าคนขี้โกง ฉ้อโกงคน เอ้ย เห็นแล้วตาสมเพช ตาสมเพชชีวิต อือ แต่ก็พยายามอยู่เดะ พยายามอยู่ พยายามอยากเฮ็ดให้สุกอยู่ แต่เฮ็ดจั่งใดล่ะมันสุกบ่ได้ มันดิบ อั่น ปนเข้าไปจน <laughs> มันดิบคักแล้ว เออ เฮ็ดจั่งใด กินอิหยังก็กินบ่ได้หลายทุกคน เอ้า ก็สิกินได้หลายจั่งใด แนวของบ่ถูกปากเนาะ เขี่ยกลับไปกลับมา เขี่ยกลับไปกลับมา พอให้ได้สิบนาทีเนาะ เฮ็ดจั่งซี้ก็ว้าย จักแม่นบ่ให้เกียรติติ่งคักเนาะ ติ่งพวกมึงก็น่าโง่คักเนาะ <laughs> ติ่งพวกมึงก็น่าโง่คัก บักนั่งแถก็นั่งแถบัดนี้นี่ เออ นั่งแถพอให้มันได้ครบสิบนาที อือ พอให้มันได้ลงคลิป ว่าได้จักสี่ห้าคลิป โอ้ย บักฟายเอ้ย จักแม่นมึงเบิด อั่น สติปัญญาคักเนาะ จักแม่นพ่อกับแม่มึงจักแม่นเป็นตาผิดหวังกับอั่น อั่น วงศ์ตระกูลมึงคัก บักฟายเอ้ย จักแม่นบ่มีสติปัญญา มานั่งแถตอแหล <laughs> เว้าอยู่ปาบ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 อยู่ โอ้ย บักสิ้นคิดเนาะ อือ ส่ำพ้อมันพาอั่นชีวิตครอบครัวมันวิบัติฉิบหายวายวอดล่ะบักฟายนี่ <laughs> ก็เพราะจั่งซี้แหละ มันบ่มีหัวคิด มันบ่มีมันสมอง ตอนนี้ก็พยายามดึงเดะ ดึงอั่นผู้นั้นผู้นี้มาใส่ เพื่อสิสร้างภาพให้ดูดี โอ้ย บักฟายเอ้ย เออ นะ พวกมึงนั่นมันบ่มีอั่น อั่น อิหยังสิมาสร้างความดีให้อั่นติ่งแตดอั่นกินหญ้าเข้ามาใหม่บ่ เพื่อสิได้ช่วยเหลือ เพื่อสิได้อันนี้บ่ ว้าย ไม่มีอีกแล้วแหละ เออ ไม่มีอีกแล้วแหละ อืม บ่แม่นเดือดร้อนแต่อั่น อั่น ไปอั่นโกงกินเขามาเดะทุกคน เดือดร้อนฮอดผู้ซื้อต่อบัดทีนี้ เออ ว้าย แต่สมเพชชีวิตเนาะ <laughs> พยายามอยู่ พยายามอยู่ พยายามอยากให้เฮ็ด อยากให้โดดเด่น เฮ็ดแบบว่าอยากให้สุก เบิ่งแหน่หนังหน้าเบ้าหน้าพวกมันน่ะทุกคน เออ สิอยู่ได้จักน้ำ นำหน้าพวกมันน่ะ สิอยู่ได้จักน้ำ สิไปได้จักน้ำ เออ เบิ่งอาหารการกินโลด เบิ่งข้าวสารสิกรอกหม้อก็บ่มีโลด เบิ่งเอาโลด อืม เฮ็ดตอนนี้บ่ เฮ็ดคลิปบ่ สิบนาทีแต่ละอย่างแต่ละอย่างออกมา พวกเจ้าว่าเบิ่งได้บ่หั้นน่ะ ฮะ มานั่งเคลียร์แบบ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  อืม ผัดมาม่าก็เคลียร์กลับไปกลับมา เออ ข้าวปุ้นก็เคลียร์กลับไปกลับมาอยู่ <laughs> <laughs> เออ นี่บ่คือการลงทุน ลงทุนไฟอะไรของพวกมึง ลงทุนน่ะ ฮะ นี่ลงทุนละบ่ เฮ้ย ลงทุนจังไดล่ะ ฮะ ข้าวปุ้นเข่งหนึ่งสิบบาทบ่ ว้าย แต่สมเพชชีวิตเนาะ <laughs> เออ ได้ไปหาอันนั้นเก็บหญ้าเก็บยูมาอันสแต็กบ่ เก็บหญ้าเก็บยูข้างทางมาพอได้อันนั้นสิบนาทีบ่ อือ พูดน้ำหน้าจังพวกศูนย์บ่กินแบบนี้บ่ได้ดอก เออ บ่สมราคาคุยจักเม็ด บ่สมราคาคุยไว้คุยเวอร์วังอลังการ <laughs> เขาหูเบื้องหลัง เออ ไปโกงไปตั๋วไปหลอกไปต้มไปตั๋วเขามาเงินทองกองแก้ว เพื่อว่ามาอันนั้นซื้ออันสแต็กซื้อสวบซื้ออวดซื้ออ้างคนเด้ <laughs> เออ นะ การที่มีรถโน่นนี่นั่นบัดใดมันแม่นเอารถอันเอาเงินนำเขาเจ้าไป ว้าย แต่สมเพชคักเอ้ย เกิดมาบ่เคยเห็น เออ หน้าด้านคูณสิบพุ่นตัวนี้บ่แม่นหน้าด้านธรรมดานี่ด้านด้านคูณสิบพุ่นน่ะทุกคน เออคันผู้หนึ่งอันคันแม่นพวกเฮาเจ้าข่อยบ่ปานนี้บ่แทรกแผ่นดินหนีแล้ว เออบ่กล้าอยู่ในวงการนี้หรอกอยากอายคนเอ้ยผู้เขาอันเอาเงินเพิ่นไปเขาเจ้าก็มาเว้า เออ เขาเจ้าก็มาพิมพ์มาหยังเว้ยเขาฮู้ความจริงแล้วเว้ยมีแต่เขานั่งหัวขวนมีแต่เขาสมเพชชีวิตเนาะ เออ พยายามอยู่พยายามอยู่ เออ พยายามอยู่ แต่ว่าพยายามจังใดมันก็บ่ขึ้นบ่เกินดอกคนน่ะขี้โกง คนเนรคุณ อืมเฮ็ดจังไดก็บ่ขึ้นบ่เกิน พวกเจ้าเอ้ย ผู้มื้อทุกมื้อนี่บ่แม้แต่ยาใส่ก็บ่มี เอาพวกเจ้าก็คิดเบิ่งติตะกี้เป่าประกาศ อืมพวกมึงมีเคยมีไหมบัตรเครดิตอะบัตรยูนิพัทนั่น เออ คือไปไปผ่อนตู้เย็นมาล่ะบัตรยูนิพัทยูมิเพิร์ดนั่น <laughs> คือว่าบอกไฟลอยมันนั่นนั่นเครดิตดีตอนนี้เครดิตดีอยู่บ่ตอนนี้เครดิตยังยังคือเก่าบ่ฮะนี่ลายนิ้วมือยังยังคือเก่าอยู่บ่ฮะน้ำหนาจังพวกมึงคันมันมันไปรูดได้มันไปรูดแล้วปานนี้เออสิไปรูดได้จังไหนทุกคน บัตรประชาชนตอนนี้เออมันเด้งขึ้นตัวเนาะไปอยู่ทะเบียนกลางพุ่นว้าย <laughs> บ่มีหลักแหล่งเป็นนั่นเป็นหลักเป็นฐาน เออมานั่งเว้าเบบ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 บ่
รักลูกที่สุดแล้ว อันคันแม่นเว้าอันให้ว่าเป็นออทิสติกนี่บ่เว้าให้แต่ลิงก็แสดงว่าเว้าให้ครอบครัวอื่นนำเด้นี่เออคนนั้นเป็นหลายกว่าอันลิงกังก็มี คนเป็นน้อยกว่าลิงกังก็มีก็ซ้ำพวกเจ้าน่ะไปว่าให้ครอบครัวเขาเจ้านำเด้นี่สิบอกให้เออก็แนะนำมาอยู่ดอกแนะนำมาก็เฮ็ดตามคำแนะนำอยู่พาไปหาหมอเฉพาะทางพาไปโรงเรียนพิเศษเออบ่แม่นว่าสิมาอยากมาเว้าใส่ใจพ่อแม่เขาพื้อมาเว้าให้เด็กน้อยเออมาเว้าให้พ่อแม่เขาพ่อให้พ่อแม่เขาเครียดเขาหยังบ่หือก็พยายามพาไปอยู่หาหมอหาหมอแม่นพวกเจ้าบ่แนะนำข้อยก็พาไปคือเก่าเพราะว่าเขาเป็นแก้วตาดวงใจข้อยเออเนาะ โรงเรียนพิทรงพิเศษข่อยก็เอาไปเบิด เออบ่แม่นว่าข่อยบ่เอาไป เออ มาเว้าจั่งซี้เว้าใส่ใจพ่อกับแม่บ่เออ เขาน่ะเป็นแก้วตาดวงใจข่อยเฮ็ดจั่งใดข่อยก็ต้องพาไปถึงบ่มีคนบอกคนหยังข่อยก็พาไปอยู่ดีล่ะ เออเนาะพี่น้องเนาะอืมก็เพิ่นเว้าอั่นมาจั่งซี้ก็ส่ำเว้าให้เด้อพ่อแม่ของคนที่เป็นคือกันตั่วหั้นน่ะเออฮู้ว่าเขาเป็นออทิสติกฮู้ว่าเขาปัญญาอ่อนก็ยังมาเว้าใส่เขาเออเพื่อสิเว้าใส่ใจพ่อกับแม่ แม่นบ่พี่น้องว่า อืม
<laughs> สติปัญญาบักฝ้ายนี่มีแค่นี้เออ มานั่งเสียเส้นอันนั้นเด้างึกๆอยู่เออ ยักไหล่เอ็กๆอยู่น่ะเออเม้มปากปึ๊บๆหลับตาปิ๊บๆอืมบักฝ้ายเงยก็จังแม่นมึงเป็นจั่งซี้ล่ะจังว่าครอบครัวมึงวิบัติชิบหายวายวอดเป็นหยังบักฝ้ายมึง <laughs> สติปัญญามึงมีส่ำนี้อืมจะแม่นอันพ่อกับแม่มึงส่งฝ้ายเรียนข้างนอกบักฝ้ายมึงเอ้ยเออจะแม่นมึงเคยกินข้าวบ่หรือมึงสแต็กแต่หญ้าบักฝ้ายมึงสมองมึงมันสมองมึงคือบ่มีแท้ฮะหัวมึงมีไว้กั้นหูซื่อๆบ่มึงจึงบ่มีสติปัญญาที่ว่ามึงสิไปคิดเฮ็ดอีหยังที่มันสิพาอั่นครอบครัวมึงอั่นเจริญรุ่งเรืองพาครอบครัวมึงบ่ได้เร่ร่อนจั่งซี้บักฝ้ายมึง <laughs> เว้าขึ้นคำเว้าของโอ้ยสวยหรูคือหยังนี่ตั่วแต่ว่าความเป็นอยู่หวานที่นี่เออความเป็นอยู่ของอีลิงกังเป็นจั่งใดเออสิแตกหยังล่ะแต่ละมื้อเออก็คือว่าแหละว่าเพราะช่วงนี้มันบ่มีหยังสแตกตอนนี้กำลังเอาอีลิงกังมาโชว์เออมาโชว์เข้าใจบ่สิฟอกขาวบ่ฮะสิฟอกขาวบ่บักฝ้ายมึงเฮ้ยมันสิเหลืออยู่บ่มันสิมีคนหลงเหลือเข้ามาอันนั้นติดอันกับดักสูอีกอยู่บ่ <laughs> ฮะยังสิมีอีกอยู่บ่คนสิมาติดอันกับดักสูเพื่อสิโอนเพื่อสิหยังน่ะฮะมีอีกอยู่บ่มีอีกอยู่บ่ฮะเหนื่อยพวกอันนั้นนั่นชิบหายวายวอดไปอยู่ไสก็เอ้ยไปอยู่หั่นนั่นสิอยู่ได้โดนบ่ล่ะนั่นฮะเอออย่าเสียงดังรบกวนคนอื่นเขาเด้อล่ะเออพวกสูเฮงอันนั้นพวกอันอันหมาอันจนตอกพวกหมาอันขี้เหื้อนตัวพวกสูนั่นสิไปอยู่ไสมันก็ไปอยู่นำคนบ่ได้ดอกพวกซัวอืมอันอันพ่อใหญ่เพิ่นว่าเออไปเอิ้นเขาพ่อใหญ่แล้วมึงเขาหน้าหนุ่มกว่ามึงพุ่นอีฝ้ายมึงเอออีเป้าเปียก <laughs> เขาไปเอิ้นเขาว่าพ่อใหญ่พ่อใหญ่มันมึงเบ้าหน้ามึงกูเลยว่ามันเฒ่ากว่าเขาอีกเออเพิ่นไปเอิ้นเขาพ่อใหญ่เด้เออพ่อใหญ่อยู่หน้า <laughs> สุดอันนั้นนี่บ่สุดนอนนี่เบิดมื้อเท่าค่ำสุดนอนนี่ <laughs> เออมันนี่มานั่งสแตกบ่นั่งสแตกกับหัวอกๆมันทุกคนหัวข้างหน้านี่แหมหัวเดินออกเบิดแล้วผมโลน เออ อีเปรตมึงเอ้ย ขี้กากขึ้นหัวเป็นเวิ้งเป็นเวิ้งอยู่ <laughs> อีขี้บาป อีขี้ทุกข์ อีขี้ยาก เออ บ่สมกับมึงปากดี บ่สมกับมึงอันคำเว้าคำจามึงอันอยู่เทิงฟ้าพุ่นเนาะ อีฝ้ายมึงจะเป็นมึงตกมาให้พวกกูได้เหยียบได้ย่ำได้ <laughs> เออ จะเป็นมึงตกมาให้พวกกูได้เหยียบมึงคักแน่ เออ อีหลีแหล้วทุกคน อืม จะเป็นมันสาแก่ใจพวกกูที่รอคอยแบบ โอ้ย เนาะทุกคน <laughs> จะแม่นชีวิตมึงตกต่ำให้พวกกูได้เหยียบได้ย่ำได้ซ้ำได้เติมคักแน่แท้ <laughs> เออ พวกกูยังคิดอยู่ว่ามันสิบ่มีมื้อนี้ จะแม่นมันได้ทันตาเห็น จะแม่นมันปั่นจรวดว่าซั่น เอามันก็คักโลดมื้อนี้วันพระ เออ จวดจาดฟาดบึ้มโลดเป็นหยัง เออ <laughs> เฮ้ย เมื่อว่าก็สร้างเนาะทุกคน พวกเฮาบ่ชาวกองแตกน่ะเฮเติม อ้าว มื้อนี้วันที่เท่าใด แล้วก็สิว้าย วันที่สิบแปดอีก ใกล้เข้ามาอีกนิด จิตจิตเข้ามาอีกหน่อย <laughs> ความงัวบ่ทันหาย ความฝ่ายเข้ามาแทรกมามึง <laughs> เป็นไดมึงอีขี้บาป เป็นไดมึง เออ <laughs> มึงเป็นมึงหาเงินให้ทันโลด เออ ตอนนี้บ่จักไผสิมีให้กู้ให้ยืมบ่แล้วล่ะ เออ อีหมอนแตดกลไปทางไหนล่ะ <laughs> มันคือบ่เท่าเอาแน่พุ่น บ่เท่าเอาลูกมึงแน่อีหมอนแตดกล ฮะ เห็นบ่พุ่นน่ะ เออ มันกินทุกข์กินยากไปหาเก็บอันนั้นหญ้าเก็บยูกินละพุ่นน่ะ มึงละสแต็กกุ้งอยู่หั่นละอีหมอน <laughs>